เจ๊ดำ
อืม
แมนยูกับสเปอร์นี่แม่งทั้งสองทีมเป็นอริของพวกพลี่ๆเขานี่หว่า
ใช่
แล้วเขาจะเชียร์ใครวะ
ถ้าให้เดานะ เขาไม่เชียร์ใครเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเขาเป็นจ่าฝูง
อืม
แล้วไร้เทียมทาน เขาไม่ลุ้นแชมป์สี่แชมป์เต็มตัวเขาไม่สนใจทีมอื่นหรอกเขาไม่มาสนใจทีมกันเลยกันลากอย่างเนี้ยผีกับไก่จะกัดจะจิกจะหลอกกันไปก็ช่างเขาไม่สนหรอก
โอ้แล้วแมนยูเจอ เมื่อไหร่นะ
สุดสัปดาห์นี้ก็
ไม่ใช่เมื่อไหร่เราจะได้แชมป์ <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่ทีมกูจะได้แชมป์
ทีมมึงไม่ได้แชมป์ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวทีมพี่บรีก็ได้แชมป์มาหนักกว่านี้ กูบอกเลยหนักกว่านี้
โอ้กูแดกน้ำช้างเลยว่ะช่วยกูได้ พบกันอาทิตย์นี้ครับเพื่อนนัดจัดก่อนแมตช์บ่ายโมงทุกแพลตฟอร์มของสยามสปอร์ตครับผม
ฝากด้วยนะจ๊ะเราอยู่กับคู่หลักเลยยูไนเต็ดเจอกับสเปอร์ยูฮู